ดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ท่านกลัวว่าท่านจะเด็ดไม่ถูก ออกมา เอ๊ะ ออกมา สองสาวเนี่ย ใครอีก เดี๋ยวหัวหน้ายาช่วยครูดูด้วยนะคะ ว่าใครทำผิดนะคะ เอาเสียงก่อน ก็ยังไม่ได้ร้องเพลง อย่าฟ้าว ทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม แม่ แม่ไม่เคยเด็ดเล่นเลย แม่มีแต่ตรงนี้ แม่ออกไป โอ้ จำแม่นขนาดเลยเนาะ ท่าเต้นเนาะ ตื่นเต้นไหมคะ หนูก็ตื่นเต้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอ้เจ้าดอกลั่นทม ฉันเคยเด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม ฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดดม หัวหน้ายาท่านเป็นตัวหลอกล่อ หาคนออกมาเต้น เจ้าไปเบิ่งเล่าเหตุสัง มีใครผิดกติกา ผู้ใดแม่ ผู้ใด ผู้ใด ผิดทั้งห้องบ่ ถ้าผิดทั้งห้องก็จะให้รางวัล เต้น เต้นอะไรดี เต้นชิคกะแดนซ์นะคะ